แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวบริษัท ซี เค อาร์ Intelligent Technology ประเทศไทยจำกัด และบริษัท V Group Car มอบเงินสมทบช่วยเหลืออุทกภัยวิทยาลัยเทคนิคแพร่ค่ะ โดยเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ห้องปฏิบัติการยานยนต์ไฟฟ้า วิทยาลัยเทคนิคแพร่ บริษัท ซี เค อาร์ รถยนต์ไฟฟ้านำโดยคุณอเล็กเปา ประธานกรรมการบริษัท ซี เค อาร์ Intelligent ประเทศไทย นำโดยคุณอเล็กเปา ประธานกรรมการบริษัท ซี เค อาร์ Intelligent Technology ประเทศไทยจำกัด และบริษัท V Group Car นำโดยคุณเกรียงศักดิ์ จารุนนท์วิวัฒน์ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ บริษัททวีกรุ๊ปคาร์ คุณภัคธรวิลปิง ผู้จัดการทั่วไป บริษัท V Group Car เชียงใหม่ ลำปาง คุณอานพวุฒิเดช ผู้จัดการฝ่ายขาย บริษัท V Group Car ลำปาง คุณเอกชัย นินคำ ผู้จัดการฝ่ายขาย บริษัท V Group Car แพร่ ทำพิธีมอบเงินสมทบทุนเพื่อช่วยบรรเทาอุทกภัยให้แก่วิทยาลัยเทคนิคแพร่ โดยมีนายคุณากร คจหิรัญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ร่วมพิธีมอบ นายอัศวิน ขมอาวุธ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคแพร่กล่าวรายงานและกล่าวต้อนรับ โดยภายในงานมีการชมวิดีทัศน์ภาพเหตุการณ์น้ำท่วมวิทยาลัยเทคนิคแพร่ และพิธีมอบเงินช่วยเหลือ โดยบริษัท ซี เค อาร์ รถยนต์ไฟฟ้า มอบเงินจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท และบริษัท V Group Car จำนวน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ทางด้านนายอัศวิน ขมอาวุธ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคแพร่กล่าวว่า วิทยาลัยเทคนิคแพร่ประสบอุทกภัยในทุกแผนก ซึ่งเปิดสอนในระดับ ปวช ปวส และระดับปริญญาตรี และฝึกสอนอาชีพแก่ประชาชน นำคณะครู นักเรียน นักศึกษาเข้าร่วมภารกิจของจังหวัดแพร่ และช่วยเหลือภัยพิบัติต่างๆ โดยประเมินความเสียหายประมาณกว่า สามสิบสอง ล้านบาทให้กับสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา ซึ่งเป็นหน่วยงานต้นสังกัด และแม้ว่าวิทยาลัยเทคนิคแพร่จะประสบอุทกภัย แต่ทางวิทยาลัยเทคนิคแพร่ได้นำคณะครู นักเรียน นักศึกษา ให้บริการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เครื่องยนต์การเกษตร รถจักรยานยนต์ ที่บริเวณหน้าวิทยาลัยเทคนิคแพร่ เพื่อให้บริการประชาชนที่ประสบอุทกภัย และในวันที่ หกถึงแปด กันยายนนี้ จะมาเปิดให้บริการประชาชนที่กาดสามวัยเทศบาลเมืองแพร่ เพื่อบริการประชาชนในการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องมือการเกษตรค่ะ โดยนายอเล็กเป่าจ้วงเฟย ประธานกรรมการบริษัท ซี เค อาร์ Intelligent Technology ประเทศไทยจำกัดกล่าวว่า เห็นสภาพความเสียหายนั้นมาก และต้องใช้เวลาในการฟื้นฟู ทางบริษัทได้เล็งเห็นแล้วคิดว่าจะช่วยเหลืออะไรได้บ้าง ซึ่งสถานศึกษาแห่งนี้มีห้องเรียนยานยนต์ไฟฟ้า ซึ่งตรงกับบริษัทที่จำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้า จึงให้ความสนับสนุน ต่อไปอาจจะมีการต่อยอดทางการศึกษาด้านยานยนต์ไฟฟ้ามากขึ้น จากนั้นนายคุณากร คชหิรัญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ พร้อมด้วยผู้บริหารบริษัท ซี เค อาร์ Intelligent Technology ประเทศไทยจำกัด ได้เยี่ยมชมและให้กำลังใจน้องๆนักศึกษาที่ให้บริการประชาชนในการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องยนต์ต่างๆ บริเวณด้านหน้าวิทยาลัยเทคนิคแพร่ ซึ่งมีประชาชนผู้ประสบภัยได้มาใช้บริการกันเป็นจำนวนมาก ทั้งตู้เย็น พัดลม ปั๊มน้ำ เตาอบ หม้อหุงข้าว รถจักรยานยนต์ เครื่องมือการเกษตรค่ะ
พวกตู้เย็นพวกเครื่องซักผ้าเนี่ยจมน้ำสองวันสามวันเนี่ยไม่มีปัญหาซ่อมได้ แต่ถ้าเป็นทีวี ไมโครเวฟไม่ได้ ต้องใช้ข้างใน ใช่ครับ
เขาบอกว่าคือน้ำเข้ามาประมาณตีสาม
กิจกรรมในช่วงบ่ายนี้ที่เคารพทุกท่านครับ ก่อนอื่นผมต้อง ขออภัยนะครับ ที่วันนี้ วิที่นะครับ เนื่องจากเมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ สมควรนะครับ แต่รอบนี้วิทยาลัยเทคนิคแพร่ นะครับ เราเจอน้ำขังนานกว่าเดิมครับ ตอนปี สามแปด ผมเป็นนักเรียนวิทยาลัยเทคนิคแพร่แผนกช่างยนต์นะครับ ได้รับการร้องขอหรือแม้กระทั่งเกิดอุบัติภัยอะไรต่างๆ เราก็ไปช่วยเหลือภารกิจเรารวมถึงพี่น้องคนแพร่ครับ ก็ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ พื้นที่ทั้งหมด เจ็ดสิบ เลย นะครับ จากหลังจากน้ำลดเราก็ประเมินความเสียหายส่งหน่วยงานต้นสังกัดครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ท่านคณะผู้บริหารทุกท่านนะครับ รวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ วันนี้ก็มาให้กำลังใจนะครับกับพวกเรานะครับ ก็ขอต้อนรับแล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ
ครับขอกราบขอบพระคุณนะครับท่าน
อันนี้จะ ขอบคุณมากๆนะครับที่ได้มีโอกาสมาช่วยเหลือ คือจริงๆเอ่อสมาคมก็จะฝากข้อความให้อเล็กว่าหมายถึงว่ามันเป็นยังไง เอ่อผมได้ติดตาม Facebook สักพักหนึ่งแล้วของเอ่อทางวิทยาลัยจริงๆมัน คิดว่าน่าจะได้รับความเสียหายเยอะ หลายสิบล้านนะครับคิดว่าเราอาจจะต้อง แน่นอนต้องใช้เวลาฟื้นฟูสักพักหนึ่งแล้วก็แนะนำเนี่ยในบริษัทของ Zeekr แล้วก็เอ่อสังคมคงเป็นโอกาส
ขอขอบพระคุณนะครับคุณอเล็กซ์เผาเป็นอย่างสูงนะครับ
ใช่ครับ
วีกรุ๊ปเป็น dealer
เป็น dealer ครับ
อืมอยู่ที่แพร่
ครับอยู่อยู่ที่เชียงใหม่
อ๋อที่เชียงใหม่
แพร่เราก็มีของยี่ห้อไอยังเหมือนกันอยู่นิดนึง
แล้วมีสาขาที่แพร่ไหมครับ
เอ่อคิดว่าปีหน้า
ครับขอกราบขอบพระคุณนะครับ
จิตเมตตาจังหวัดแพร่ของเราบริษัทแรกก็คือ Zeekr อันนี้เป็นบริษัท จากประเทศจีน อันนี้บริจาคประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ส่วนบริษัทของประเทศไทย V Group อันนี้มาจากเชียงใหม่ จาคหนึ่งหมื่นบาท ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากในนามของท่านผู้ว่านะครับ คิด ให้นอกกรอบมากยิ่งขึ้น จังหวัดแพร่ของเราพร้อมที่จะก้าวไปพร้อมกับท่าน แล้วก็เรายินดีจะเป็นหน่วยงานรับปรึกษา แล้วก็ดูซิว่ากฎหมายอะไรที่เป็นตัวขัดขวาง เราจะหารือและหาแนวทางการแก้ไขครับ
นะครับท่านผู้ว่าราชการรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่นะครับท่านรองคุณากรโคชหิรัญ
เทคนิคแพร่ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งสำหรับการสนับสนุนของบริษัท ซี เค อาร์ Intelligent Technology ประเทศไทยจำกัด และกลุ่มบริษัท V Group Car จำกัด ในการมอบเงินสนับสนุนการฟื้นฟูการเรียนการสอน ห้องเรียนยานยนต์ไฟฟ้า ซึ่งเป็นห้องปฏิบัติการยานยนต์ไฟฟ้าของนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคแพร่ โดยมอบเงินสนับสนุนในการฟื้นฟูดังกล่าวจำนวนเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท การสนับสนุนของท่านมีความสำคัญและเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการช่วยฟื้นฟูและพัฒนาสภาพแวดล้อมในการเรียนรู้ของนักศึกษาให้กลับสู่สภาวะปกติได้อย่างรวดเร็ว ขอขอบพระคุณอีกครั้งสำหรับการช่วยเหลือและความเอื้อเฟื้อของท่าน ซึ่งเป็นกำลังใจและแรงสนับสนุนสำคัญในการเดินหน้าและพัฒนาสังคมให้ยั่งยืนต่อไปและการศึกษาต่อไปขอบคุณครับ
ที่จีนมาเมื่อวัน ไอเดือนมีนา ไป ซีครับ
ที่เริ่มทำ